Noble Form ทองหล่อ คอนโดใจกลางซอยทองหล่อกับซีรีส์ห้องฝ้าเพดานสูงแบบใหม่ที่ได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน วันนี้ Project Highlight จาก ThinkofLiving จะมาคุย topic นี้กันครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักซอยทองหล่อกันเป็นอย่างดีนะครับ เป็นย่านที่มีความคึกคักทั้งกลางวันและกลางคืนเลยครับ และถ้าพูดถึงคอนโดมิเนียมในย่านนี้โดยเฉพาะโครงการที่อยู่ติดกับซอยทองหล่อเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดระดับ luxury ที่มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง สามแสนแปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักคอนโดใหม่ติดซอยทองหล่อที่เปิดตัวมาในราคาเริ่มต้น หกจุดห้า ล้านบาท หรือมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาทต่อตารางเมตรนะครับ นั่นคือโครงการ Noble Form ทองหล่อจาก Noble Development ครับ ความน่าสนใจที่เห็นได้ชัดอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของทำเลครับ ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่บริเวณปากซอยทองหล่อ สิบแปด เรียกได้ว่าเป็นทำเลใจกลางซอยทองหล่อที่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกในระยะที่สามารถเดินไปได้สบายๆเลยนะครับ โครงการ Noble Form ทองหล่อเป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สี่สิบหก ชั้น หนึ่ง อาคาร มีจำนวนยูนิตพักอาศัย ห้าร้อยสี่สิบหก ยูนิต และมีแบบห้องให้เลือกหลากหลายขนาดเลยครับ แต่แบบห้องที่น่าสนใจก็คือห้องแบบ Fullplex หรือห้องฝ้าเพดานสูง สี่จุดแปดห้า เมตร ที่เป็นดีไซน์ใหม่จากทาง Noble ครับโดยปกติแล้วนะครับ รูปแบบของห้องฝ้าเพดานสูงในคอนโดมิเนียมส่วนใหญ่เนี่ย พอเราเปิดประตูเข้าห้องมาเราก็มักจะเจอกับส่วนของครัว แล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ใต้ชั้นลอยก่อนใช่ไหมครับ และพอเราเดินถัดเข้ามาด้านในถึงจะเป็นส่วนของห้องฝ้าเพดานสูงที่ได้ช่องแสงขนาดใหญ่บริเวณ living area นะครับแต่สำหรับโครงการนี้ครับ อย่างห้อง one bedroom แบบ fullplex เนี่ยนะครับ พอเราเปิดประตูเข้ามาในห้อง เราจะเจอกับส่วนของฝ้าเพดานสูงก่อนเลยครับ ซึ่งจะเป็นส่วนของโถงทางเดิน แล้วก็บันไดที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราเปิดประตูเข้ามาในบ้านเลยครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำครับเขาออกแบบมาให้มีห้องน้ำทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนแยกออกเป็นสองห้องเลยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาของการที่มีห้องน้ำห้องเดียวแล้วเราต้องเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ พอเรามีห้องน้ำที่ชั้นบนด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ถัดมาอีกแบบหนึ่งคือห้อง two bedroom fullplex จุดที่น่าสนใจของห้องนี้อยู่ที่การจัดห้องนอนที่ชั้นบนครับ ที่นอกจากจะมีทั้งห้องน้ำในตัวแล้ว ยังสามารถแบ่งสัดส่วนพื้นที่ทำเป็น walk-in closet เพิ่มเติมได้ด้วย และตำแหน่งของห้องนอนห้องนี้นะครับ เขาออกแบบมาเนี่ยให้อยู่ชิดกับผนังฝั่งที่ติดกับช่องแสงด้านนอก เลยทำให้เราสามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศแล้วก็ชมวิวได้โดยตรงเลย และอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการฉีกกฎของการออกแบบห้องฝ้าเพดานสูงแบบนี้เลยก็คือ การที่เขาออกแบบให้ผนังอีกด้านหนึ่งของห้องนอนชั้นบนเป็นผนังทึบครับ ไม่มีมุมมองที่เชื่อมโยงกับชั้นล่างเลยนะครับทำให้ห้องนอนที่ชั้นบนเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมาก แล้วก็ได้บรรยากาศที่ใกล้เคียงกับความเป็นบ้านมากขึ้นด้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปสัมผัสและลองชมบรรยากาศของจริงจากห้องตัวอย่างที่สำนักงานขายของโครงการได้เลยนะครับสำหรับ topic ครั้งหน้า Think of Living จะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจมาฝากกันอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สวัสดีครับ